กระแสปรับครม.นี่มันเป็นแค่ปรับในทางความอยู่รอดทางการเมืองจัดสรรผลประโยชน์มากกว่าที่จะปรับเพื่อประเทศไหม <laughs> เพื่อแก้ไขปัญหาประเทศไหม
อืม เออหรือมันยังไง
คือจริงๆเรียนอย่างนี้ครับว่า นับตั้งแต่ ตอนเริ่มการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ เอาตั้งแต่ตอน รัฐบาลสมัยที่เป็นพรรค เพื่อไทยกับ พรรคอดีตพรรคก้าวไกลนะครับ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยนัยยะของการขับเคลื่อนเพื่อประเทศชาติก็ยังน้อยกว่าเพื่อผลประโยชน์ของพรรคแต่ละพรรค
อืม
เพื่อ การผลักดันสิ่งที่เป็นมวลความคิดของแต่ละพรรค ในตอนนั้นนี่ก็คิดเรื่องนั้นแล้วก็
อืม
คือไม่อยากจะย้อนอดีตนะครับ นับตั้งแต่2475เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันอะ ผมถึงได้พูดไงว่าเอาล่ะ ถ้าเกิดประชาธิปไตยมันแย่นักเนี่ยมันก็เลิกมันไป แต่มันต้องคิดนะครับว่าแล้วจะทำยังไงให้มันมีกลไกการบริหารราชการแผ่นดินร่วมกันของประชาชน ที่มันมีประสิทธิภาพและก่อให้เกิดประสิทธิผล
อืม
ผมไม่เคยพูดเลยนะครับหลายๆคนมาด่าทอผมไปเรื่อยผมก็บอกอยากด่าก็ด่าไปสิคือถ้าพูดแบบหยาบคายก็คือถ้าเกิดมึงโง่ฟังกูไม่เข้าใจนะก็แล้วแต่มึงหรือถ้าเกิดมึงฉลาดมากเกินไปฟังกูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เรื่องก็เรื่องมึงแต่ว่าอันที่จริงก็คือว่า
อืม
ปัญหาของประชาธิปไตยเราเนี่ยนะครับหรือว่าจะเรียกการปกครองอะไรก็ตามเนี่ยตั้งแต่2475เป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้ เรายังไม่สามารถพัฒนาจิตสำนึกของนักการเมือง ให้คิดเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นลำดับหนึ่ง
อืม
แล้วประโยชน์อื่นๆมันจะตามมา แล้วสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งใหม่อะไรนะครับไม่ใช่ว่า
อืม
จะมาจากอเมริกาจะมาจากยุโรปอะไรหรอกอย่าลืมว่า สมเด็จพระบรมราชชนกนะครับสมเด็จพระราชบิดาของรัชกาลที่9เนี่ย ได้ทรงบอกสอนไม่แต่เพียงแพทย์นะครับ แต่บอกสอนผู้คนทุกคนว่าเมื่อประโยชน์ของผู้อื่นเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
ประโยชน์ของตนเป็นอันดับสองเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยนะครับประโยชน์ทุกอย่างมันจะเกื้อกูลกันเอง
อืม
มันเหมือนหลักการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะครับคุณณัฐพลคุณ
ครับ
พัฒพงศ์
อืม
ถ้าเรามีประโยชน์ต่อโลกมีประโยชน์ต่อธรรมชาตินะครับธรรมชาติจะเก็บรักษาเราไว้ แต่ก็ชั่วระยะเวลาหนึ่งเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อืม
ทีนี้นั่นมันคือปัญหาใหญ่ที่สุดเลยของการเมืองไทยและอาจจะเป็นการเมืองโลกด้วยอเมริกาก็เป็นเห็นไหมครับเอาเข้าจริงๆรัสเซียจีนเนี่ยหลายๆคนไปชื่นชมเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอะไรทำไมปูตินไม่หมุนเปลี่ยนสักทีถ้าหมุนเปลี่ยนเป็นคนอื่นเนี่ยวิถีทางของรัสเซียอาจจะดีกว่าทุกวันนี้ก็ได้สีจิ้นผิงคนชื่นชมไปทั่วโลกก็จริงแต่การที่คุณนั่งอยู่นั่งไปนั่งเรื่อยไปเนี่ยคนอาจจะบอกคุณดีคุณอย่างนั้นแต่ในเมื่อเราบอกว่ากลไกการบริหารราชการแผ่นดินมันต้องสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันพาเอาคนที่มีความรู้ความสามารถ
อืม
มาช่วยกันทำงานมันจะได้เกิดขึ้นลูกใหม่เกิดแล้วเกิดเล่า มันมีสิ่งใหม่ๆมีพลวัตไอ้สิ่งเนี้ย บ้านเมืองเราก็ไม่มีบ้านเมืองอื่นก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้มีมากขนาดที่จะถือได้ว่าดี แต่ก็ยังมีมากกว่าบ้านเมืองไทยอันที่3เนี่ยตอนที่จัดตั้งรัฐบาลกันเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็จะเห็นภาพตั้งแต่ตอนอย่างที่ผมบอกอดีตก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทย ไม่ได้มีการหลอมรวมนโยบายกัน ยิ่งพรรคที่จัดตั้งกันในคราวหลังเพื่อไทยภูมิใจไทยอะไรพวกนี้นะครับ ขาดสิ่งนี้อย่างมากเลย บรรดาประเทศที่ถูกติติง เช่นสเปนนะครับเบลเยียมเยอรมันใช้เวลาจัดตั้งรัฐบาลกันทีบางทีเป็นปี แชมเปี้ยนนี่เกือบ2ปีหรือว่ากว่านั้นก็ เกือบ2ปีไม่มีกว่า2ปี บรรดาแชมเปี้ยนทั้งหลายทำไมใช้เวลานานเพราะบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลที่เขาจะมาร่วมกันเนี่ยเขาต้องหลอมรวมนโยบายครับ พอหลอมรวมนโยบายจะเกิดอะไรขึ้นสมมุตินะครับว่าได้มีการหลอมรวมนโยบาย ยกตัวอย่างเช่น คาสิโน
อืม
ถ้ามีการหลอมรวมนโยบายพรรคที่เอาด้วย ก็จะแสดงตนพรรคที่ไม่เอาด้วยเขาก็จะพูดเลย ตั้งแต่ยังไม่ต้องแถลงนโยบาย
อ่า
แล้วมันจะมีคนเข้ามาดูแลเรื่องนี้ ดิจิตอลวอลเล็ต
อืม
นะครับหรือสมมุติพรรคภูมิใจไทยเขาจะมีเรื่องกัญชา อะไรเสรีไม่เสรีเขาก็ยืนยันตลอดไม่ใช่กัญชาเสรีนะมันมีข้อจำกัดมันมีการควบคุมอะไรก็ว่าไปหรือถ้าเกิดพรรคใครจะบอกว่าจะดึงกลับไปเป็นยาเสพติดนี่มันต้องคุยกันจนกระทั่งตกผลึก นะถึงแม้ว่าจะไม่สามารถ
อืม
บอกได้ว่ามันลงตัวชัดเจนแต่มันต้องตกผลึกมากพอที่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมันจะกำหนดแนวทางร่วมกันได้ครับ ว่าเอาละ
อืม
อืมครับ
นโยบายของรัฐบาลร่วมกันคืออะไรไม่ใช่นโยบายของพรรคเพื่อไทยนโยบายของพรรคภูมิใจไทย แล้วถ้ามันมีความแตกต่างในท้ายที่สุดเนี่ยการลงมติในสภาต้องให้เป็นเอกสิทธิ์ของสส เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของพรรคหนึ่งพรรคใดละ ทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำคือค้ำคอสสถูกไหมครับ
อืม
ทั้งที่รัฐธรรมนูญปลดแอกปลดล็อกแล้วนะ
อืม
ให้สสสวด้วยเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย เขาเป็นตัวแทนพวกเราเขาจะลงมติอย่างไรแต่ละคนเขาก็ต้องมีความคิดของเขา ถ้ามันหลอมรวมนโยบายของรัฐบาลเข้าด้วยกันนะครับ
อืม อืม
แต่ละคนแม้กระทั่งทางฝ่ายค้านถ้าได้มาช่วยคิดในการผลักดันในแนวทางของการทำหน้าที่เป็นนิติบัญญัติคือเป็นสภาร่วมกันเนี่ย ฝ่ายค้านกับรัฐบาลอาจจะโหวตเหมือนกันก็ได้ เพราะเหตุว่าสิ่งที่หลงลืมไปสำหรับนักการเมืองไทยอย่างโดยเฉพาะสสก็คือ
อืม
บรรดาสสทั้งหลายที่บอกว่าเป็นสสฝ่ายรัฐบาลท่านไม่ได้ไปเป็นฝ่ายบริหารกับเขานะ
อืม
ท่านยังเป็นฝ่ายนิติบัญญัติและท่านยังคงต้องตรวจสอบถ่วงดุลและคานกับฝ่ายบริหาร ท่านเป็นแต่เพียงว่าสนับสนุนโดยการยกมือเพื่อที่จะให้ก่อเกิดฝ่ายบริหารซึ่งโดยทั่วไปมันจะสนับสนุนโดยเสียงข้างมาก แต่ท้ายที่สุดท่านยังต้องรวมกับเสียงข้างน้อยในฐานะนิติบัญญัติในการตรวจสอบถ่วงดุลและคานกับฝ่ายบริหารไม่ใช่เฮโรสารพาไปเป็นพวก สิ่งนี้ก็ขาดอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยท้ายที่สุดพอเรามามองสภาพความเป็นจริง
อืม
ก็พรรคแต่ละพรรคก็เอาแต่ประโยชน์ของตัว แต่ละคนก็อยากที่จะเอาคนของตนไปนั่งเป็นรัฐมนตรี มันก็จะขาดจากการที่เรามานั่งคิดว่า ตกลงนโยบายนี้คนมีความรู้ความสามารถคนไหนในประเทศนี้หรือที่ควรจะมานั่งดู ยังไม่เคยมีการเสนอรัฐมนตรียังไม่มีใครทราบได้เลยนะครับ รู้แต่ว่าอ๋อไอคนนี้เป็นแกนนำของพรรคนั้นไอคนนั้นได้สสมาขนาดนี้จึงจะได้เป็นรัฐมนตรี บ้านอื่นเมืองอื่นที่เขามีการพัฒนาทางการเมืองในระดับที่ถือได้ว่าสูงแล้วเนี่ย เวลาเขาจะจัดตั้งรัฐบาลมันจะเห็นตัวเลย ว่าคนนี้เป็นคนที่ถูกใช้งานในด้านนี้เป็นประจำ ผ่านทางกลไกของพรรคนั้นผ่านทางกลไกของกระทรวงนี้เพราะฉะนั้นคนเนี้ย คงจะถูกเลือกมานั่งกระทรวงเพราะเหตุว่าถึงคราวละถึงเวลาละ แล้วมวลความคิดที่มันมาร่วมกันเนี่ยมันจะไปผลักดันทำให้มันมีคนมีความรู้ความสามารถเข้ามาร่วมกันเป็นคณะรัฐมนตรีครับ คณะรัฐมนตรีไม่ใช่สิ่งที่เป็นการผูกขาดของบรรดาพรรคทั้งหลายที่เข้ามาแล้วลองไปคิดดูย้อนรัฐมนตรีสิครับมีหลายคนบอกรัฐมนตรีแต่ละคนน่ะเป็นมาตั้งแต่สมัยนู้นในยุคไทยรักไทยตั้งแต่แรกอ่ะไปไล่ชื่อ
อืม
อืม
ดูเลยไปดูหน้าสิทำไมเก่งกาจเหลือเกินเดี๋ยวเป็นกระทรวงนั้นเดี๋ยวเป็นกระทรวงนี้เดี๋ยวเป็นกระทรวงนู้นโอ้โหความรู้ความสามารถเอกอุเหลือเกินจบอะไรกันมาบ้าง แล้วเคยแสดงศักยภาพในเรื่องของแต่ละเรื่องแต่ละกระทรวง ในลักษณะเชิงลึกแบบไหนการที่จะลุกขึ้นมาแล้วสามารถพูดกับบรรดาคนที่ทำงานในกระทรวง ว่าฉันเนี่ยรู้เรื่องนี้ฉันจึงมาคุมเธอ พูดกันได้กี่คนแล้วทำไมสลับสับเปลี่ยน การแลกกระทรวงกันถ้าเกิดท้ายที่สุดเรากำลังคุยเรื่องนั้นเนี่ย คุณแลกอะไรกันนะ มันก็ชัดในตัวมันเองครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคุณรัชพลคุณพัฒพงศ์ก็รู้ก็เห็นน่ะ ใครใครจะไม่ทราบเราเด็กอมมือไปลองอธิบายให้ฟังก็ยังรู้เลย ว่าลูกวันนี้ไอ้คนนี้กินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวกินข้าว
อืม
เดี๋ยวไปกินสเต็ก มันทำเพื่อประโยชน์ปากท้องมันหรือมันทำเพื่อที่จะซื้อจากคนบรรดาทั้งหลายที่เขาขายของเหรอ อาจจะอยากสลับสับเปลี่ยนจ่ายเงินให้คนที่เขาขายของเพื่อเขาจะได้กระจายรายได้จริงเหรอหรือมันทำเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อลิ้นเพื่อรสเพื่อกิเลสตัณหาของมันมันก็ชัดเจนในตัวมันเองเด็กก็จะตอบว่าอ๋อก็ชัดอยู่แล้วนะคะก็ชัดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่าเขาสลับสับเปลี่ยนกันหรือเขากดดันกันหรือเขาแลกเปลี่ยนกันเพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองทั้งนั้น
อืม อืม
แต่ไม่ได้แปลว่า
อืม
บรรดาผู้คนทั้งหลายจะไม่ได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้ มันเหมือนกับสมมตินะคุณรัชพลคุณพัฒพงศ์ผมมีบ้านอยู่
ครับ
บนเส้นทางนึงอ่ะแล้วเราก็พากันทำถนนนะ ถนนนั้นมันวิ่งไปบ้านเรา
อืม
คนทั้งหลายก็ได้มาสัญจรไปมาบนถนนนั้นเราสามคนจะอ้างว่าไงรู้ไหมทำถนนเพื่อประชาชนทั้งหลายแต่จริงๆเราสร้างถนนเพื่อพวกเรา ความสะดวกสบายมันมาหาพวกเราแต่สิ่งที่พวกเราทำมันก็เป็นเหมือนเศษเนื้อเจือจานไปให้กับบรรดาคนอื่นๆเหมือนพวกเราสามคนเป็นเสือเป็นสิงโตเป็นหมาป่าที่เป็นผู้ล่าลำดับต้น
ครับ
กินชิ้นที่มันเป็นเนื้อมันๆไปก่อนแล้วไอ้พวกที่มันเป็นหมาในเอ่ยนะครับเป็นแร้งเอ่ยมันก็มากินเศษกินซากแล้วที่เหลือกระจัดกระจายนั่นแหละครับมันก็จะเป็นไอ้พวกย่อยสลายซึ่งประชาชนคนไทยเนี่ย
อืม
ดูลักษณะเหมือนเป็นพวกย่อยสลายได้กินบ้างได้กินนิดกินหน่อยแต่มันเป็นเศษเป็นชิ้นซะเหลือเกินจนกระทั่งถามว่า ประโยชน์ที่มันได้จริงมันคืออะไรมันไม่เห็นไงครับ
อืม
นั่นแหละคือเขาจะสลับสับเปลี่ยนกันเพราะเหตุแค่นั้นแหละ
อืม อืม
อืมอืมอืม
คืออย่างที่บอกจริงๆเนี่ยไม่อยากจะมุ่งไปที่ตัวบุคคลแต่ละคน
ครับ
จึงได้ฉายภาพให้เห็นว่า ไอ้สิ่งที่เรียกว่าการปกครองทั้งหลาย แม้จะเป็นจีนเป็นรัสเซียนะครับแม้กระทั่งจะเป็นเกาหลีเหนือก็ตามหรือว่าเมียนมา แล้วมาในแบบที่ทุกคนโอ้เรียกว่าประชาธิปไตยหรือจะเรียกว่าอะไรก็ตามที่บอกว่าประชาชนเนี่ย ปกครองกันเองเนี่ยนะครับหรือบริหารราชการช่วยกันเนี่ย ท้ายที่สุดมันมีปัญหาตรงนี้แหละครับว่าคนที่เข้ามาเป็นตัวแทนไม่ได้มุ่งเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองอย่างแท้จริง และมันไม่ใช่แค่ปัญหาของประเทศไทยมันเป็นปัญหาของโลกทั้งโลกแต่ประเทศไทยมันจะเป็นมากที่สุดแล้วท้ายที่สุดเนี่ยสิ่งที่เป็นสิ่งหมักหมมและเป็นเชื้อเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของบ้านเมืองเราฝังรากอย่างลึกลงไปก็คือการทุจริตโกงกินนะครับติดสินบาทคาดสินบนฉ้อราษฎร์บังหลวงคอร์รัปชันจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้ภาษาบ้านๆง่ายๆชาวบ้านเข้าใจคือโกง
อืม อืม อืม
นั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็นตัวร้ายตัวเลวที่สุดชั่วที่สุดของบ้านเมืองไทย
อืม
อืม
คืออย่างตอนนี้นะถ้าเราบอกว่าเฮ้ยมันควรจะปรับครมเพื่อแก้ปัญหาข้างหน้าของประเทศไทยคือเรื่องของสงครามการค้าเรื่องของเศรษฐกิจที่มันยวบไปทุกทีทุกทีเนี่ยแต่พอเราหันมาดูว่าเอ๊ะถ้าตกลงเขาจะปรับอะไรกันมันกลายเป็นทะเลาะกันจะเอามหาดไทยอย่างเงี้ย
แล้วดูสิครับอย่างตึกสตงเนี่ย
อืม
ใช่
เป็นการ ปรับข้างในกันสมบัติผัดกันชมอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง
ครับ
ใช่ไง
มันฟังแล้วมันหดหู่นะอาจารย์
ผมว่าแล้วมันน่าเศร้าสมมุตินะถ้าจะเอามหาดไทยไปจากฉันอันนี้ผมสมมุติเฉยๆที่เขาคุยกันนะไม่ได้บอกว่าพรรคใดคุยกันแบบไหนนะ
อืม ครับ
ก็ต้องเอาคมนาคมมาให้สิคนทั้งหลายก็แม้กระทั่งนักวิเคราะห์นะนักวิพากษ์วิจารณ์คนแสดงความคิดเห็นก็จะพูดอย่างเงี้ย ถ้าจะเอามหาดไทยไปก็คงต้องส่งคมนาคมให้และส่งคมนาคมอาจจะต้องไปบวกกับกระทรวงอะไรอีกสักกระทรวงหนึ่งซึ่งเป็นเกรดระดับ B บวกหรือก็ต้องเป็นเกรด A เพราะว่ามหาดไทย
อืม
อืม
เนี่ยมัน A บวกอะไรเงี้ย คุณคิดอะไรกันอยู่อะ
อืม
แล้วแม้กระทั่งฝ่ายค้านนะเวลาลุกขึ้นมาเขาบอกเขาทำแบบนี้ได้เขาทำแบบนั้นได้ถ้าเขานั่งกระทรวงนี้เขาจะดูแบบนั้นได้เนี่ย
<laughs>
ก็ตกลงเป็นอะไรสมบัติพากันชมคือฝ่ายค้านก็คิดว่าถ้าฉันขึ้นมาเป็นรัฐบาลฉันก็ทำสิ่งนั้นฉันก็จะเอาสิ่งนี้อ้าวฝ่ายรัฐบาลก็เป็นแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนทั้งหลายในบ้านนี้เมืองนี้
อืม
มาเป็นนักการเมืองไม่รู้มาเป็นอะไร มาหาแสวงสมบัติแล้วมาผลัดกันชมเหรอ
อืม
แล้วผมก็พูดหลายครั้งแล้วนะเวลาที่พูดว่าโอ้โหสมมุติว่าคนไปสัมภาษณ์นะท่านรัฐมนตรีเป็นยังไงครับ
อืม
โอ้เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีแก่วงตระกูลทำไมไม่คิดบ้างอะว่า บรรดาคนทั้งหลายที่เป็นบรรพบุรุษท่านมาเขาอาจจะทำอะไรมาดีมากเลยนะและท่านนั่นแหละเป็นคนทำเสียมันจะเป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลได้ไงมันเป็นอัปยศแก่วงตระกูลทำไมไม่เคยคิด ถูกเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองถูกเขาโทษนะภาษาบ้านๆคือโกนโคตรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลได้ไงมันเป็นอัปยศเป็นวิบัติแก่วงตระกูลแต่ท่านไม่คิด
อืมอืม อืม อืม
อืมอืมอืม แหมอาจารย์พออาจารย์พูดถึงประเด็นเนี้ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรา เอา
เวลาเราพูดถึงเรื่องการศึกษาโอ้ทุกคนพูดถึงการศึกษาหมดนะแต่พอเวลามีการปรับคณะรัฐมนตรีมีการฟอร์มครมทีไรไม่มีใครแย่งกระทรวงศึกษาธิการกันเลยเนาะอาจารย์เนาะ
และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ
คนที่เราผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนั่งกระทรวงศึกษาธิการอะมาจากไหนยังไงกันบ้าง
อืม
ผมถึงได้บอกไม่พูดถึงตัวบุคคล
ไม่ใช่การศึกษาไทยไม่มีการเปลี่ยน
เอออาจารย์
คือตัวบุคคลต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
เป็นกระทรวงที่เงียบมากนะ
ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยก็พยายามนะ หลายๆเรื่องผมทำกับหลายกระทรวงมาต้องบอกว่าเจ้ากระทรวงรวมถึงกระทรวงศึกษาธิการก็มีหลายเรื่องที่คิดดีนะ แล้วก็มีหลายเรื่องที่พยายามจะผลักดันแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าพอมวลรวมของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขยับขับเคลื่อนได้มันไม่ได้คนมีความรู้ความสามารถตรงกับสิ่งที่อยากที่จะให้เขาเป็นคนนั่งดู
ครับ อืม
นะครับควบคุมแล้วก็ช่วยกันในการที่จะเดินหน้าบ้านเมืองพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเนี่ยมันเลยไม่เกิดไงครับ แล้วแนวร่วมมันก็ไม่สามารถสนับสนุนได้เพราะว่าข้าราชการก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวกูไปสนับสนุนคนนี้เดี๋ยวไอ้คนนั้นมาถ้าเกิดสมมติว่าไอ้คนนี้เขากำลังจะงาบสิ่งนั้นกูไปดึงให้เขามาทำสิ่งนี้กูจะโดนหรือเปล่าวะมันก็เลยคือกักมันเหมือนสมมุตินะว่าจะวิ่งหรือจะเล่นบอลจะอะไรก็ตามเนี่ยไอ้คนวิ่งผลัดก็กูจะส่งไม้ตอนนี้ดีกว่าหรือกูจะส่งไม้ตอนไหนมันก็เลยเวลาละ
อืม
เล่นบอลใช่ไหมนึกออกไหมพอจับลูกตอนนี้เนี่ยมันแตะเสร็จต้องส่งอ่ะ ก็มึงแตะแล้วมันก็คลึงไปคลึงมาก็โดนแย่งดิมันเป็นอย่างนั้นอ่ะบ้านเมืองเราอ่ะเพราะฉะนั้นจะเห็นภาพเลยนะครับว่าทำไมเวลาแข่งฟุตบอลเนี่ยเราโดนเขายิงถล่มเละเทะก็มึงยึกยึกยักยักจับจับจับบอลคลึงคลึงคลึงบอลถึงเวลาจะส่งก็ไม่ส่งถึงเวลาไม่ควรส่งดันส่งมันก็เละดิ
อืม อืม
ภาพมัน
อืม
อ่า
เป็นอย่างนั้นเลยลองไปนึกลองไปดูเกมฟุตบอลที่มันเป็นเกมที่เละเทะมากนะแต่ละคนเนี่ยขาดจังหวะ
จังหวะไม่ได้อ่า
ถูกต้องแต่ละคนคุมจังหวะไม่ได้เลยเนี่ยนะครับเละ ไปดูยกตัวอย่างเช่นสเปนตอนสมัยที่เขาเป็นแชมป์บอลโลกนะนั่นแหละคือการเดินหน้ารัฐบาลที่มันควรจะเป็นแบบนั้น
อืม
เหมือนเล่นฟุตซอลเลยคือแทบจะเคาะบอลกันเข้าโกลเลยอ่ะ
อืมอืมอืมโอ้
อืม
มันจะเป็นแบบนั้น
โหมันส่งกันตลอดไปหมดเลยอืมอืม
นั่นคือ total football ที่สมบูรณ์ ทุกคนช่วยกันเล่นเคาะบอลไปเคาะบอลมาไม่ได้มีใครเป็นดาราเป็นพิเศษแต่ทุกคนมีความรู้ความสามารถในการสอดประสานแล้วขับเคลื่อนจนกระทั่งท้ายสุดไปบรรลุเป้าหมาย รัฐบาลมันต้องการแบบนั้นรัฐบาลทุกประเทศแหละไม่ใช่แค่ประเทศไทย
อืม
แต่เราเห็นในประเทศไทยน้อยเหลือเกินและอย่างที่บอกไงว่าพอมันโกงปั๊บมันก็เหมือนเพื่อนเล่นไปกูก็ดึงเขาไปกูก็ผลักเขาไปไอ้นี่รับเงินข้างนอกถ้าเกิดกูยิงลูกนี้ได้กูได้เท่านั้นถ้าเกิดเพื่อนยิงลูกนั้นได้เท่านี้นะถ้าเกิดทีมที่แข่งชนะกูได้เงินมากมายอย่างเงี้ยมันก็จบ
อืม
อืม
สิ้นเลยครับ
มันแล้วมันเล่นเหมือนบอลแบบไทยๆอ่ะคือต้องป้อนให้ผู้นำจิตวิญญาณตลอดเวลาเพื่อเป็นคนยิงอ่ะ
ใช่ เออคือคนยิงนี่ถูกกำหนดแล้วไม่ทำยังไงมาก็ได้มาถึงปากประตูไอ้นี่ต้องยิง
ถูกต้อง
อ่า
อืม
คือถ้าผู้นำจิตวิญญาณคุณเป็นแบบเอารอบชิงที่ผ่านไปคือเป็นแบบเอ็มบัปเป้เป็นแบบเมสซี่คุณป้อนให้เถอะถ้าผู้นำจิตวิญญาณคุณเป็นแบบนั้นน่ะ หัวหมู
อ่า
อืม
ทะลวงฟันเดินหน้าทีไรเนี่ยแม่ทัพฝั่งตรงข้ามมีอกสั่นขวัญแขวนและทำได้ประโยชน์ทำได้ผลทุกครั้งไม่เป็นไร แต่ถ้าผู้นำจิตวิญญาณคุณบ้าๆบอจับบอลหลุดถูกไหมเตะบอลก็ออกอะไรเงี้ยแล้วคุณจะไปป้อนให้ผู้นำจิตวิญญาณและแถมไม่พอผู้นำจิตวิญญาณเป็นเด็กปั้นของโค้ชโค้ชจับมาวางอีก
อืม
ไม่ได้เรื่องได้ราวแต่ว่ากูอยากให้คนนี้ลงอ่ะ
อ่า
อ่า
ยิ่งเละเทะ
ผมนึกถึงฮอยลุนเลยเนี่ย
นั่นแหละคือมันถึงได้บอกว่าท้ายที่สุด
ครับ
หนึ่งประโยชน์ตนไม่ได้ประโยชน์ชาติสองก็โกงกินกันนะสามไม่มีความรู้ก็จะทู่ซี้นะครับสี่ไม่มีความสามารถก็จะอยากมา
อืม อืม
ห้าคิดดูแล้วมันก็เศร้านะคนก็ไปพูดกันว่าไม่มีสัตว์โลกชนิดไหนหรอกยกเว้นมนุษย์ที่เอาตัวที่โง่ตัวที่ไม่ได้เรื่องมาเป็นหัวหน้า
มาเป็นจ่าฝูงอะนะ
อืม
มันฟังแล้วมันก็แบบสะท้อนใจเนาะทำไมวะ
แหม
คือในแง่ธรรมชาติมันจัดสรรว่าผู้นำฝูงจ่าฝูงมันต้องเจ๋งที่สุด
เราบอกว่าเราเป็นสัตว์ประเสริฐ
โอ้โหจ่าฝูงนี้ต้องเก่งเออ
แต่ไม่ใช่มนุษย์
แต่เราไม่เป็นธรรมชาติแล้วเราอวดอ้างว่าเราเป็นสัตว์ประเสริฐเป็นสัตว์ฉลาดที่สุดแต่เรากลับกระทำการที่โง่เขลายิ่งกว่าสัตว์ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
นะแต่ไม่ใช่มนุษย์ ครับ